สวัสดีครับผมวันนี้นะครับแบงค์จะมาพูดในเรื่องของเลนส์เฉพาะทางหรือเลนส์เฉพาะบุคคลครับบางแบรนด์นะครับเรียกว่า Digitime บางแบรนด์เรียกว่า Occupation นะครับหรือว่า Degressive นะครับเลนส์ระดับนี้มีแบบไหนบ้าง และเลนส์แบบนี้ช่วยให้เรามองเห็นดีกว่าเลนส์ Progressive ยังไง เดี๋ยววันนี้คลิปนี้เรามีคำตอบครับ ไปดูกัน ถ้าเลนส์เฉพาะทางครับในแต่ละแบรนด์ก็แตกต่างกันเนาะชื่อเรียกแตกต่างกัน แต่วิธีการใช้งานอ่ะใกล้เคียงกันนะครับซึ่งจริงๆแล้วแบงค์บอกเลยว่าถ้าเลนส์ progressive ก็เราจะมองไกลๆได้ค่อนข้างโอเค มองกลางได้มองใกล้ได้อยู่ที่ว่าเราเลือกเป็นแบบไหนเนาะมันเรียกว่า outdoor ครับหรือว่าการมองขับรถ การมองเหลือบซ้ายขวาเจอ distortion แบบนี้ครับเรียกว่าเป็น outdoor นะครับแต่วันนี้แบงค์จะมาพูดถึง indoor ของเลนส์ของ Essilor ครับเขาจะเรียกว่าเลนส์ Digitime ครับแต่ถ้าเป็นของ Hoya เขาเรียกว่า Occupation ครับ จริงๆ แล้วอยากให้ใช้ภาษาง่ายๆ คือเลนส์เฉพาะทางหรือเฉพาะบุคคลนั่นเองครับ ข้อดีของเลนส์เฉพาะทางคือ เวลาเรามีหน้าจอ 80 เซน 100 เซน หรือ 220 เซนครับ อันนี้ข้อดีของเขาคือเขาจะมองชัดในระยะในห้องระยะบนโต๊ะในการทำงานต่างๆนะครับ เราจะไม่ต้องเงยจนปวดคอนะครับ เพราะบางคนถ้าเป็น progressive เขาจะใช้ข้างล่างมองแล้วเขาจะเงยจนปวดคอได้ แต่ degressive คือเราไม่ต้องเงยเลยครับ ถ้าเรามองหน้าจอตรงๆ เรามองใช้พื้นที่ด้านบนของเลนส์นะครับ แต่ถ้าเรามองไปที่แป้นพิมพ์หรือเรามองมาที่ MacBook ข้างล่าง เราก็จะเหลือบตาลงมาชัดเจนครับ แบบนี้สำหรับคนที่ใช้งานประจำวันหรือ 7-8 ชั่วโมงขึ้นไปนะครับสำหรับคนที่มีหลาย ๆ จอ คนที่อยู่ในห้องทำหน้าจอบ่อยๆ แล้วมีอายุอยู่ที่ประมาณ 37 ปีขึ้นไปนะครับ ข้อเสียของเขาคือมันอาจจะไม่ได้เรียกว่าข้อเสียอาจจะเป็นข้อจำกัดก็คือเลนส์เฉพาะทางเนี่ยครับเราจะไม่สามารถเดินออกไปข้างนอกมองไกล ๆ ได้ ต้องพูดว่ามันจะเป็นเลนส์เฉพาะทางสำหรับเอาไว้มองในระยะที่เราต้องการ โดยเฉพาะคนที่เล่นหุ้นหลาย ๆ จอ คนที่อยู่หน้าจอเป็นนักบัญชี หรือคนที่อยากรู้สึกว่าอยากมองในระยะ 2 เมตร ไม่เกินกว่านี้เนาะ progressive เราจะมองได้ 3 ระยะ แต่ระยะที่จะชัดเจนที่สุดคือระยะไกลและกลางแล้วก็ไกล บอกเลยว่าระยะใกล้เราจะมองคอมใช่ไหมครับ เราต้องเงยหน้า เราจะปวดคอหรือว่าปวดตรงนี้ครับ เนี่ยเขาใส่ progressive มาแล้วเขาอยู่หน้าจอคอม 8 ชั่วโมงเขาต้องเงยอย่างเงี้ย8ชั่วโมงทำให้เขารู้สึกเจ็บก้านคอหรือว่าเจ็บตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเราเป็นเลนส์เฉพาะทาง เป็นเลนส์ที่เหมาะสมกับการใช้งานจริงๆ แบงค์จะแนะนำเป็น Degressive หรือว่า Occupation นะครับ หรือ Digitime นั่นเอง เดี๋ยวแบงค์ให้ดู Near นะครับจะอยู่ที่ 80 เซนก็อยู่ตามรูปเลยครับ แล้วก็ Mid จะอยู่ที่ 100 เซนก็ตามรูปเนี่ยแบบนี้เลยครับ แล้วก็ Room จะอยู่ที่ 220 เซนก็ระยะที่เรามองทีวีครับ ตามรูปนี้ได้เลยครับแล้วแต่เราเลือกนะว่าเราใช้ลักษณะเราใช้การมองแบบไหน Occupation Lens นะครับก็จะเป็นเลนส์เฉพาะทางดูตามรูปที่แบงค์ขึ้นได้เลยนะครับ แบบนี้ครับ Occupation Lens ครับก็จะมี Reading Glasses ครับก็คือเหมือนกับเป็นเลนส์เฉพาะเอาไว้มองใกล้ๆ แล้วก็มี Super Reader A Super Reader B ครับระยะมันจะค่อยๆขึ้นไปเนาะอ่ะข้อดีของเขาคือเขาจะสามารถเลือกระยะในการมองได้ อันนี้คือของ Hoya นะครับเลนส์ของ Hoya แล้วก็แบบนี้ครับมันจะค่อยๆขึ้นไป แต่มันก็จะค่อยๆแคบเข้ามาแบบนี้ครับอัน มองไกลมองไกลได้แต่จะมองไกลไม่ได้เกิน 220 เมตรนะครับ จริงๆแล้วมันมีเลนส์ที่ตอบโจทย์สำหรับอาชีพสำหรับบุคคล แล้วก็สำหรับการใช้ชีวิตประจำวันนะครับ สุดท้ายแล้วแบงค์จะบอกว่าเลนส์ไม่ว่าจะเป็น progressive degressive เลนส์เฉพาะทางขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละบุคคลครับ บางคนสายตาเท่ากันแต่ใช้งานต่างกัน บางคนแบบต้องออกไปเจอลูกค้าด้วย ต้องอยู่หน้าจอคอมด้วย บางคนต้องพูดว่าอยู่หน้าจอคอมเกิน 10 ชั่วโมงก็มีเหมือนกัน โอเคครับ อย่างที่แบงค์บอกแบงค์ฝากในเรื่องของเลนส์เฉพาะทาง ไม่ว่าจะเป็นเลนส์ของยี่ห้อไหน ก็สามารถเข้ามาปรึกษากับทางร้านได้นะครับสำหรับคลิปนี้แบงค์ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันนะครับ